โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบสาม ค่ำ เดือน แปด ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ งานโฆษณา นักประพันธ์ จะโดดเด่นมากในวันนี้ แต่คุณก็จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงในการทำงาน หากคุณควบคุมอารมณ์ และโฟกัสที่งานอย่างเต็มที่ จะทำให้ได้รับชื่อเสียง คำชื่นชม และมีความมั่นคงในอาชีพการงานมากขึ้น การเงิน คุณเหมือนหมดพลังในการหาเงิน เพราะเอาแต่ครุ่นคิดและเศร้าใจกับการบริหารการเงินที่ผิดพลาด จนเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไข จึงทำให้การเงินของคุณต้องหยุดชะงัก และย่ำแย่ลงไปอีก รีบเพิ่มกำลังใจ แล้วลุกขึ้นมาทำเงินจะดีกว่า ความรักและครอบครัว วันนี้ ความสัมพันธ์อาจไม่ใช่สิ่งที่ให้ความสุขได้เต็มที่ คนมีคู่ ควรลดการคาดหวัง และมองว่าอะไรคือพื้นฐานที่ยังพอมี คนโสด ควรหยุดพักจากการวิ่งตามความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหลีกเลี่ยงความเครียดทางอารมณ์ และควรดูแลตารางการนอนให้เป็นเวลา เพื่อฟื้นฟูทั้งพลังใจและพลังกาย สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน อย่าประมาทในการทำงาน คุณอาจจะต้องใช้ความสามารถในการหลบหลีก หรือมารยา เพื่อให้งานบางอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้โดยไม่เสียหาย เพราะบางครั้งก็จำเป็นต้องใช้วิชามารบ้าง แต่ก็ต้องเตรียมใจรับกับผลลัพธ์บางอย่างที่ยากที่จะหลีกเลี่ยง แต่ยังไงวันนี้คุณก็จะรอด การเงิน วันนี้อาจมีเหตุให้คุณต้องตัดใจจากแหล่งรายได้เดิมหรือยุติโครงการทางการเงินบางอย่าง การจบไม่ได้แปลว่าล้มเหลว แต่คือจุดเปลี่ยนที่จำเป็น ต้องใช้สติรับมือกับความไม่แน่นอน และเตรียมหาทางสร้างรายได้ใหม่ที่เหมาะกับตัวคุณมากกว่า อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน เพราะการเงินของคุณมีแนวโน้มจะดีขึ้น หากปรับตัวทัน ความรักและครอบครัว ความรักที่สุขงอม มีการเฉลิมฉลอง อบอุ่น ได้รับการยอมรับจากครอบครัวและเพื่อนฝูง มีความสุขกันดีแต่บางคนอาจต้องห่างจากคนรัก เพราะมัวแต่สนใจเพื่อนมากเกินไป สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินและมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานการเงิน งานปล่อยกู้ บัญชี และค้าขายของมีค่า หรือของชิ้นใหญ่ อสังหาริมทรัพย์ จะโดดเด่นก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้ลงทุนใหม่ๆ มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ขอให้เตรียมความพร้อม เพื่อคว้าโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ การเงิน การใช้จ่ายเงินในวันนี้ จะถูกเอาเปรียบ ให้ระมัดระวังคนที่เอ่ยปากเรื่องการลงทุน หรือหยิบยืมเงินในวันนี้ ขอให้หลีกเลี่ยง เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกชักดาบ และถูกโกงได้ เงินหายาก ไม่ควรเสียไปด้วยการถูกโกง ความรักและครอบครัว อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานจนลืมคนในครอบครัว ให้เพิ่มความใส่ใจและความโรแมนติกเข้าไปอีกหน่อยจะดีมาก ส่วนคนโสด เพิ่มความอ่อนโยนภายนอกขึ้นอีก ถึงแม้ภายในคุณจะแกร่งเพียงใด ก็ไม่ต้องแสดงออกมากก็ได้ สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน การทำงานของคุณในวันนี้ อาจดูเหมือนไม่ได้รับการยอมรับจากภายนอก แต่เบื้องหลังนั้น คุณกำลังเติบโตในแบบที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่ทุกสิ่งจำเป็นต้องแสดงออกให้เห็นทันที ความสำเร็จจะตามมาภายหลัง หากคุณไม่ละเลยคุณภาพและรายละเอียดเล็กน้อย การมีวินัยในตัวเอง และความสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญของวันนี้ การเงิน สถานการณ์การเงิน อาจทำให้รู้สึกว่าทำเท่าไรก็ไม่พอ แนะนำให้ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหันไปบริหารสิ่งที่ยังจัดการได้ อย่าเร่งแก้ปัญหาด้วยการกู้ยืม หรือใช้เงินอนาคต การประคองตัวด้วยวินัยและความเข้าใจ จะช่วยให้ผ่านช่วงตึงมือไปได้ในที่สุด ความรักและครอบครัว คนโสดอาจพบใครบางคนที่มีความมั่นคงทางการงานและการเงินสูง เขาอาจอายุมากกว่า หรือดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัย มีแนวโน้มจริงจังต่อความสัมพันธ์ หากคุณมองหาความมั่นคงมากกว่าความตื่นเต้น เขาอาจเป็นคำตอบ คนมีคู่ จะสัมผัสได้ถึงบทบาทผู้นำของอีกฝ่าย แต่ควรระวังการใช้อำนาจในความสัมพันธ์มากเกินไป สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความกล้าหาญ กำลังใจเข้มแข็ง ขยันอดทน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน หากทำงานประจำ เจ้านายและเพื่อนร่วมงาน จะสร้างความกดดันให้กับคุณ อาจต้องจำยอมทำงานตามกระแสสังคมในที่ทำงาน มากกว่าที่จะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้ต้องมาอึดอัดคับข้องใจ ค้าขายต้องระวังการถูกโกง ถูกบีบบังคับแบบที่ต้องยอมจำนน ไม่เหมาะกับการเซ็นสัญญา หรือเริ่มงานใหม่ในวันนี้ การเงิน หุ้นส่วนหรือคนรัก มีส่วนช่วยในเรื่องการเงินของคุณเป็นอย่างมาก เงินจะเข้ามามาก กับงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทนติดต่อ นายหน้า อาจมีเงินฟลุกๆเข้ามาให้คุณได้ดีใจอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนที่คู่รักต้องพรากจากกัน คุณจะคิดถึงคนรักมาก ทำให้หดหู่ซึมเศร้า ขอให้พยายามทำใจ เพราะบางอย่างก็ไม่สามารถคืนกลับมาได้ ส่วนคนโสด ความรักที่ก่อตัวในวันนี้มีเกณฑ์ที่จะไม่สมหวัง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณกำลังก้าวผ่านช่วงเริ่มต้นของงาน และเข้าสู่ระยะที่ต้องวางกลยุทธ์ระยะยาว คุณอาจต้องรอคอยผลลัพธ์ที่มาจากการลงทุนแรงกายแรงใจอย่างอดทน งานบางอย่างอาจยังไม่เห็นผลทันที แต่โอกาสในการขยายตัวหรือสร้างเครือข่ายอยู่ไม่ไกลควรใช้ช่วงเวลานี้ในการเสริมทักษะเพื่อรองรับการเติบโตที่กำลังจะมาถึง การเงิน อาจต้องหมดเปลืองไปกับการสังสรรค์ การท่องเที่ยว หรือการเลี้ยงรับรอง วันนี้มีเกณฑ์ดีในการเสี่ยงโชค หรือได้โชคจากเพื่อนฝูง การเงินลื่นไหลไม่สะดุด แต่อาจจะต้องระวังความฟุ่มเฟือยของตนเองให้มากขึ้นอีกหน่อย ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดจะเกิดขึ้นได้สูง จากการท่องเที่ยวเดินทาง หากจีบใครอยู่ ให้ลองชวนเขาท่องเที่ยวร่วมกัน เพื่อสร้างความประทับใจ วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ ส่วนคนมีครอบครัว ก็มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกัน มีความสุขดี สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน ความทรงจำดีๆเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับคนเดิม จะช่วยสร้างความรู้สึกเป็นทีมเวิร์ก ให้ทุกคนกลับมาทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นอีก ใช้ความไว้วางใจที่มี มาเติมเชื้อไฟความขยันให้กับตนเอง คุณจะได้ผลลัพธ์ในการทำงานอย่างเกินความคาดหมาย มีเกณฑ์ได้โชคในด้านการงาน จากเพื่อนเก่า เจ้านายเก่า หรือคนที่เคยช่วยเหลือกันมาเมื่ออดีตอีกด้วย การเงิน คุณอาจได้รับความรับผิดชอบทางการเงินที่มากขึ้น โดยเฉพาะในครอบครัว หรือธุรกิจเล็กๆ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นได้ หากคุณใช้หลักการและเหตุผลเป็นที่ตั้ง ไม่ตามกระแส ไม่หวังผลเร็ว ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนระยะสั้น แต่เหมาะกับการสะสมทุน เพื่อต่อยอดในอนาคตมากกว่า ความรักและครอบครัว คุณฉลาดในการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณปิดกั้นคนที่ไม่เข้าตาบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าคุณหยิ่ง เข้าถึงยาก แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ คนมีคู่ อยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย สงบสุข ไม่มีอะไรโลดโผนหรือตื่นเต้น สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้เหมาะกับการทำงานภายใต้ระบบ ระเบียบ หรือองค์กรที่มีโครงสร้างชัดเจน หากคุณเป็นพนักงานประจำ จะได้รับโอกาสเติบโตจากการปฏิบัติตามขั้นตอนและกติกาอย่างต่อเนื่อง สำหรับฟรีแลนซ์ หรือผู้ค้าขายทั่วไปการรักษาความน่าเชื่อถือและมาตรฐานบริการ จะเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้ากลับมาอย่างสม่ำเสมอ การเงิน วันนี้อาจมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิด เช่น ข้อเสนองานพิเศษ รายได้จากงานอดิเรก หรือความคิดสร้างสรรค์ที่ต่อยอดเป็นรายได้ ควรเปิดใจรับฟังข้อเสนอ แม้ดูเล็กน้อย แต่มีศักยภาพในระยะยาว การใช้จ่ายยังไม่ถึงกับตึงมือแต่ควรจัดสรรให้เหมาะสมกับรายรับที่ยังไม่มั่นคงนัก ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์วันนี้มีแนวโน้มเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่คาดคิด คนโสดอาจต้องยอมรับว่าใครบางคนไม่เหมาะกับคุณในระยะยาว คนมีคู่อาจเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องประเมินอนาคตร่วมกันอีกครั้ง ไม่ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับข้อเท็จจริง และดูแลสุขภาพ โดยเน้นไปที่ภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และงดใช้ร่างกายเกินขีดจำกัด สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที